ผู้ชมครับเราไปต่อกันที่เรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์กันหน่อยนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นคิวของเว็บไซต์นะครับ taxas147.com นั่นเองครับ โดยทางตำรวจไซเบอร์นะครับก็บุกไปที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อที่จะจับกุมเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวนะครับรวบตัวการใหญ่ได้คาบ้านพัก ทั้งเจ้าของเว็บไซต์แอดมินนะครับแล้วก็พนักงานอีกหลายภาคส่วน โดยพบเงินหมุนเวียนมากกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ไปดูเรื่องของเว็บพนันออนไลน์นี้กันหน่อยนะครับ เป็น taxas 147 นะครับ TEXAS 147 นั่นเองครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เบื้องต้นได้ทดสอบเข้าไปที่เว็บไซต์ดังกล่าว ซึ่งณตอนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับ คือใครที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยก็จะต้องมีการสมัครสมาชิกก่อน แล้วก็หลังจากนั้นต้องเข้าสู่ระบบ ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเนี่ยก็จะต้องฝากเงินผ่านระบบอัตโนมัติของเว็บไซต์ดังกล่าวนั่นเองครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอท.หรือตำรวจไซเบอร์นะครับมาพร้อมกับพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับพร้อมหมายค้นศาลจังหวัดจันทบุรีลงวันที่ 18 เมษายนซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจค้น 2 จุดในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลตะปอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับ จุดแรกนะครับเป็นบ้าน 2 ชั้นไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ภายในสวนมะพร้าว ตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น เจ้าหน้าที่เนี่ยนำกำลังเข้าไปปิดล้อม พร้อมแสดงหมายค้นเข้าตรวจสอบ จากการตรวจสอบเนี่ยก็ไปพบนายชานนท์อายุ 29 ปี แสดงตัวเป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ตรวจสอบพบว่าบ้านหลังดังกล่าวถูกใช้เป็นที่พักอาศัยเท่านั้นนะครับ จุดแรกไปแล้วไปต่อกันที่จุดที่ 2 กันหน่อย จุดที่ 2 นี้ห่างจากจุดแรกประมาณ 100 เมตร ลักษณะเป็นโรงจอดรถ มีการต่อเติมเป็นออฟฟิศ 2 ห้อง จุดนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีลักษณะเป็นออฟฟิศ เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบไปพบนายเนติธรอายุ 25 ปี นายสุภชัยอายุ 31 ปี ขณะกำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ตอบคำถามลูกค้าและคอยดูแลระบบนะครับ จึงได้มีการจับกุมตัวพร้อมตรวจยึดของกลางไว้ทำการตรวจสอบนั่นเองครับ โดยทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านกล่าวว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการแกะรอยแล้วก็ไปพบเว็บไซต์ taxas147.com ดังกล่าว หลังจากพบว่ามีการใช้ข้อความชักชวนให้ผู้ที่พบเห็นให้มาเล่นพนันผ่านเว็บไซต์หลายข้อความ จึงได้ทำการตรวจสอบจนพบว่ามีการใช้บ้านหลังนี้นะครับเป็นที่ทำการ จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 3 ก็ให้การรับสารภาพบอกว่าเปิดให้มีการเล่นพนันออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวมานานกว่า 2 ปีแล้วนะครับ 2 ปีเนี่ยพบว่ามีเงินหมุนเวียนรวมกว่า 300 ล้านบาทเนี่ยครับต้องมีการตามจับกุมอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันมีนะครับเงินหมุนเวียนค่อนข้างมหาศาลนะครับโดยมีนายชานนท์เป็นเจ้าของซึ่งขณะเข้าตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไปพบหลักฐานความเชื่อมโยงเป็นบทสนทนาในการสั่งการระหว่างกลุ่มผู้รับผลประโยชน์เจ้าของเว็บไซต์โปรแกรมเมอร์พนักงานผู้ดูแลเรื่องการเงินซึ่งสอดรับกับทางด้านของพลตำรวจตรีวิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่ระบุว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยมีคนไทยเป็นเจ้าของนะครับขีดเส้นใต้คนไทยเป็นเจ้าของเว็บไซต์นี้นะครับหลังจากนี้ก็จะทำการขยายผลเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
มันมีกดทุกวันครับ
มันแล้วแต่ยอดลูกค้าฝากถูกไหม
ใช่ครับ
ใครทำบัญชีใครทำบัญชีเจ้าของทำบัญชีเอง
อ่า
ครับไม่อันนี้ผมไม่ทราบแล้วผมจะมีแค่
มึงทำหน้าที่อะไรออฟฟิศอย่างเดียว
ตอบอย่างเดียว ตอบลูกค้าอย่างเดียวครับ อันนี้ไม่รู้เลยครับ
ก็คือตอบลูกค้าแล้วเวลาตัดรอบตัดยอดต่อวันน่ะ
มือถือมันน่ะ
เองไปกดเงิน เองสลับกับใคร
มือถือมันน่ะ
ก็น้องนี่ครับผม
เองชื่อเล่นชื่ออะไร
ครับ
น้องคนไหน
อยู่ที่ไม่
น้อง
ตอบ
นะครับ แต่ มันไม่มีทุกวันมันไม่ตัดทุกวันนะครับผมบางที
เข้าใจเข้าใจบางครั้งมันลูกค้ามันก็เล่นไม่เยอะถูกไหม
อาทิตย์หนึ่งครับผมกว่าจะได้กด
อ่า ก็คือรวมยอดรวมยอดกดทีนึง
ไม่เยอะครับ ผมเอาผมบางทีถ้ามี
เองชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อแบงค์ครับ
แบงค์แล้วน้องอีกคนหนึ่งที่ทำมาที่สลับกันน่ะไปกดเงินชื่ออะไร
ชื่อเตครับ
ชื่ออะไรนะ
เตครับ
เต้
เต
คนที่สักลายอะเหรอ
ครับ
เนี่ย หลักฐานเองทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับผมเนี่ยครับมันไม่มีกฎครับนะมีใช่ผมอันนี้ก็คือ
ถูกไหมหลักฐานเองทั้งนั้นเลยทำเลยเห็นไหม
ครับ มีเงินครับผม
เท็กซัสใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่มีเงินสด
แล้วเอางี้ถ้าเองไม่ได้ขนนะเมื่อวานอ่ะใครขน
อันนี้
ใครขนใครขนเองรู้กันอยู่แล้วใครขนเมื่อวานอ่ะ
ก็เป็นน้องน้องครับ
ใคร น้องชื่ออะไรไอ้นี่ใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่ใช่ไหมเป็นคนขนใช้รถคันไหนอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวที่ไม่เดี๋ยวมีคุยกันนอกรอบไม่ได้ยิน
นะฮะ นี่ครับผม
ไม่
มึงเอาตัวมึงรอดก่อนไอ้น้องเนี่ยขน แล้วมึงว่าขนไปไว้ไหน
อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับผมกลับไปจากสุโขทัยตั้งแต่วันที่13 ครับ
นี้มึงก็รู้อยู่แล้วมึงไม่อยู่ก็ต้องให้ไอ้นี่ขนนั่นแหละไอ้นี่มันชื่ออะไร
เออ
ไอ้เต้เป็นคน